Project Based Learning คืออะไร ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Project Based Learning กันก่อน Project Based Learning คือกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นการสร้างประสบการณ์ตรงให้กับผู้เรียนโดยการฝึกปฏิบัติ ฝึกให้ผู้เรียนเป็นนักคิด ฝึกให้มีการคิดวิเคราะห์ ตามคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด Project Based Learning จะเรียนด้วยกระบวนการเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยคิดหาแนวทางการวางแผน โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนให้แก่ผู้เรียน ผู้เรียนจะได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองและพัฒนาตนเอง ไปสู่การประเมินตนเองและประเมินเพื่อนร่วมงานในการพัฒนาตัวเองได้ ต่อไปขอให้ทุกท่านได้รับชมวีดิทัศน์ คลิปการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน โดยบูรณาการทักษะประสบการณ์โลก โครงการพัฒนาทักษะครูและนักการจัดการเรียนรู้สำหรับห้องเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
สำหรับแนวคิดในการ พัฒนาผลิตภัณฑ์ปลาแดดเดียวเคลือบฟิล์มสมุนไพรตรงนี้นะครับเราได้แนวคิดมาจากการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ซึ่งโครงงานวิทยาศาสตร์เนี่ยเราได้บูรณาการในการจัดการเรียนรู้โดยใช้ Project Based Learning หรือว่าการวิจัยเป็นฐานการเรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียนนักศึกษาของเรานะครับจังหวัดสมุทรสาครนั้นเป็นแหล่งผลิตสัตว์น้ำนะครับเป็นแหล่งวัตถุดิบที่สำคัญเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งออกก็ดีนะครับมีทั้งอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กจากการที่ให้นักเรียนนักศึกษาลงไปสำรวจข้อมูลเนี่ยพบว่าปลาแดดเดียวตรงนี้ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมในการรับประทานไม่ว่าจะเป็นในประเทศเองหรือการส่งออกต่างประเทศนะครับก็จะมีเรื่องของปัญหาอายุการเก็บรักษาของผลิตภัณฑ์นะครับจากแนวคิดตรงนี้นะครับเราจึงได้มีการคิดค้นนวัตกรรมนะครับที่นำมาใช้ในเรื่องของการยืดอายุการเก็บรักษาปลาแดดเดียวตรงนี้นะครับโดยเราก็ได้มีการทดลองนะครับว่าพืชสมุนไพรนะครับที่เราเลือกมาเนี่ยได้แก่พวกขิงกระชายแล้วก็ขมิ้นชันเนี่ยว่าตัวไหนเนี่ยมันมีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่ช่วยยืดอายุการเก็บรักษาของผลิตภัณฑ์เนี่ยได้ดีที่สุดนะครับซึ่งตัวขิงเนี่ยสารสกัดน้ำมันหอมระเหยจากขิงเนี่ยสามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนะครับได้ดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อ Escherichia coli เชื้อ Staphylococcus หรือว่าเชื้อยีสต์และก็เชื้อราได้ดีที่สุดเราก็ได้นำตรงนี้มานะครับแล้วก็มาพัฒนาต่อทำเป็นฟิล์มบริโภคได้ซึ่งในกระบวนการทำฟิล์มบริโภคได้นั้นเนี่ยเราจะใช้ตัวที่เป็นเม็ดขนุนนะครับซึ่งเม็ดขนุนเนี่ยมันก็เป็น ผลพลอยได้ของทางด้านการบริโภคอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอาจจะเหลือทิ้งหรืออาจจะมีมูลค่าน้อยนะครับ เราก็ต้องการที่จะพัฒนาตัวนี้ให้มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น ซึ่งในส่วนของการทำฟิล์มบริโภคได้นั้น ก็จะมีส่วนของแป้งที่เราทำมาจากเม็ดขนุนนะครับ แล้วก็มีส่วนของน้ำมันหอมระเหยที่เราได้จากกระบวนการศึกษานะครับ แล้วก็มีส่วนของกลีเซอรอลที่เอามาช่วยในเรื่องของทำให้เกิดลักษณะของฟิล์มมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนของ น้ำมันหอมระเหยจากขิงแล้วเนี่ย แล้วก็เอามาผสมกับตัวกลีเซอรอลนะครับ แล้วก็ส่วนของแป้งเม็ดขนุนนะครับ เอามาผสมกันได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการก็คือเป็น ตัวฟิล์มบริโภคได้ หลังจากที่เราได้ฟิล์มบริโภคได้ตรงนี้นะครับ เราก็เอามาทดลองกับปลาแดดเดียว ซึ่งปลาแดดเดียวเนี่ยโดยกรรมวิธีการผลิตเราก็มีการแล่เนื้อปลานะครับ แล้วก็นำปลาที่เราแล่ได้เนี่ยไปตากแดดไว้หนึ่งแดด พอปลามีลักษณะแห้งเนี่ยเราก็เอามาเคลือบกับฟิล์มที่เราได้มาเนี่ยนะครับ หลังจากที่เคลือบเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาไปอบลมร้อนให้แห้งอีกครั้งหนึ่ง พออบลมร้อนแห้งแล้วเนี่ยเราก็นำมาบรรจุในบรรจุภัณฑ์นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ช่วยในเรื่องของยืดอายุการเก็บรักษาได้นานถึง สามสิบเจ็ด วันด้วยกันนะครับ เทียบกับการเก็บรักษาตามปกติที่ไม่ได้เคลือบฟิล์มเนี่ยสามารถเก็บรักษาได้แค่วันสองวัน แต่ถ้าเราพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาทำให้ระยะเวลาในการจำหน่ายเนี่ยนานยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะและในลำดับต่อไปเป็นการสอนโดยคุณครูมนตรีคำมาวิทยาลัยเทคนิคปัว
อ่ะนะครับ วันนี้เราก็จะขึ้นไปงานที่หกนะครับ ซึ่งครูจะ กำหนดในใบงานเป็น ladder diagram นะครับ ให้พวกเรา เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็เขียนตาม ladder diagram นะครับ ถ้าเขียนเสร็จแล้วนะครับ ให้ส่งข้อมูลเข้าไปยังเครื่อง พี แอล ซี นะครับโดยใช้คำสั่ง write to พี แอล ซี นะครับ เมื่อเราเข้าใจการทำงานเบื้องต้นนะครับในการใช้ timer แล้วนะครับ เราก็จะเขียนนะครับอธิบาย การทำงานของโปรแกรมนะครับ แล้วก็ทำในงานที่เจ็ดต่อนะครับ ในกระบวนการเรียนการสอนนะครับในรายวิชาการโปรแกรมและควบคุมไฟฟ้า หรือเรียกว่า พี แอล ซี นะครับ ซึ่งจะเป็นวิชาที่เป็นทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัตินะครับ ซึ่งผมเลือกมาหนึ่งหน่วยก็คือการใช้งาน timer นะครับ แล้วผมก็เลือกใช้การเรียนการสอนแบบโครงงานเป็นฐานก็คือ PjBL ซึ่งจะเป็นโครงงานแบบการทดลองนะครับ เอามาทดลองใช้กับผู้เรียนนะครับ โดยการเน้นกิจกรรมแบบ PjBL แบบโครงงานเป็นฐาน ซึ่งผลที่ออกมาก็คือว่ากิจกรรมที่ใช้นะครับ จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าจะเป็นประสบการณ์ตรงก็คือนักเรียนได้ลงมือทำเอง ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ การค้นคว้า การทำงานเป็นทีม เกิดความชำนาญนะครับในการต่อวงจร เองแล้วก็ออกแบบโปรแกรมเอง แล้วก็สุดท้ายฝึกให้ผู้เรียน ได้นำเสนอผลงานของตัวเองให้เพื่อนในห้อง นะครับ แล้วก็ร่วมกันวิพากษ์หรือให้คำแนะนำ หรือแนะนำซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นประโยชน์มาก ดังนั้น กระบวนการ PjBL จึงมีความเหมาะสมนะครับสำหรับนักเรียนช่าง เพราะว่าทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ จากงานหรือว่าโครงงานได้จริงขอบคุณครับ
สวัสดีครับกับผมนายสมศักดิ์ตันดี ครูชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยเทคนิคปัว วันนี้จะทำการเรียนการสอนการทำโปรเจกต์ชิ้นงานหุ่นยนต์เดินตามเส้น ซึ่งเป็นการเรียนการสอนในรายวิชาหุ่นยนต์เบื้องต้น ในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาช่างเมคคาทรอนิกส์ โดยใช้กระบวนการเรียนการสอนแบบโครงงานเป็นฐาน หรือ Project Based Learning PjBL อ่าเห็นไหม วิ่งแล้วครับหุ่นยนต์วิ่งแล้วเห็นไหม ล็อกเล็กล็อกเล็กอ่า
สวัสดีค่ะนะคะ พบกับครูแตมอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงวันนี้นะคะกับ บี ซี บี เอ ที Online Class ของเรานะคะ เราก็จะมาทำ Banoffee Cake กันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรก ของเรานะคะก็คือตัวแครกเกอร์นะคะ อันนี้จะเป็นแครกเกอร์ที่เราบดละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ บางคนก็จะนำไปปั่นหรือว่าถ้าบางคนไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถทุบได้นะคะ อันนี้ก็จะบดประมาณนี้นะคะ เราไม่ต้องให้ละเอียดจนเกินไปนะคะ เพราะมันอาจจะทำให้เวลาที่เราไปใส่เนี่ยมันจะเป็นแบบ เหมือนมันเป็นขยะในถ้วยนะคะ เราก็ให้มันมีเนื้อสัมผัสนิดนึงนะคะ เราก็นำแครกเกอร์ที่บดแล้วนะคะ เทลงไปได้เลย นะคะ อัตราส่วนตามที่บอกในคลิปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนยละลายนะคะ เนยละลายเนี่ยเดี๋ยวเราใส่แล้วเราก็คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะ เทลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็คน อ่ะอันนี้ก็เป็นบานอฟฟี่เค้กนะคะของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ครูแตมขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ดุษฎีน้อยใจบุญ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ จากหน่วยศึกษานิเทศ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ขอขอบคุณโครงการพัฒนาทักษะครูในห้องเรียนศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ให้โอกาสครูอาชีวศึกษา และได้คัดเลือกครูอาชีวศึกษาเป็นครูต้นแบบของโครงการ